สวัสดีค่ะ วันนี้พักตรุษจีนสักวันนะคะเพื่อนๆมารีวิวของพิมรี่พายกันค่ะ ไม่ได้ตามกระแสนะคะเพื่อนๆแต่เอลิเซ่นั้นสั่งพิมรี่พายเพิ่งเป็นนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งสองครั้งที่สามค่ะ หลังจากสั่งครั้งที่สามนะคะเอลิเซ่ก็จะได้เป็นลูกค้าติดเพชรแล้วนะคะ ตอนนี้สั่งเร็วคลิกเร็วโอนเร็ว แล้วก็ระบบก็จะดูดเร็วด้วย วันนี้เป็นกล่องที่สามนะคะ กล่องแรกเอลิเซ่นั้นสั่งอ่า เขาเรียกอะไรนะ โอ้คิดไม่ออก เอ่อเช็ดหน้าค่ะ อ่าเช็ดหน้าเครื่องสำอางแล้วก็พิมรี่พายซื้อสำลีมาให้ด้วย แล้วก็แถมครีมเป็นซองมาให้เอลิเซ่ด้วย แล้วก็ครั้งที่สองเอลิเซ่ก็สั่ง แว่นตาแคปแว่นตาได้อย่างเดียวที่เหลือแคปไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ครั้งที่สามก็สั่งแผ่นทอง ครั้งที่สามนี่แหละค่ะเอลิเซ่ได้เป็นลูกค้าติดเพชรนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เวลาเราพิมพ์ไปอ่ะเวลาเวลาเราแคปแคปแคปของนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เราว่าเป็นเพชรหรือเป็นลูกค้าอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เอลิเซ่ก็ยังไม่เข้าใจมากเท่าไหร่แต่ว่าได้ได้รหัสเพชรไปแล้วนะคะ แล้วก็หมายถึงว่าเรานั้นสั่งอะไรก็ระบบจะดูดเร็วกว่าปกติ แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่นะคะ ครั้งที่สี่นี่หนักหน่อยค่ะเขาเห็นว่าติดเพชรหน่อยจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอา ทีนี้จะ cancel ไม่กล้าค่ะเพื่อนๆกลัวพิมรี่พายไม่รัก เดี๋ยวมันด่าเอา เราก็เลยต้องเอานะคะเพื่อนพักตรุษจีนกันสักวันนะ มาดูของเอลิเซ่นะคะ ว่าวันนี้เอลิเซ่สั่งอะไรไป เอลิเซ่ต้องเข้ามามารีวิวในห้องนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองดูดูข่าวดูหนังเสียงดังมาก อันนี้ก็แอบเอาเข้าห้องนะคะ ผู้ปกครองยังไม่เห็นนะคะว่าเอลิเซ่ซื้ออะไรมาบ้าง รีวิวเสร็จคลิปนี้ผู้ปกครองจะต้องดูไม่ได้นะคะ เพราะว่านางจะตกใจว่าเอลิเซ่สั่งอะไรมันนักมาหนานะคะ ก็อยากสั่งแล้วเนาะ เออแล้วเดี๋ยวเอลิเซ่จะให้ดูนะคะ วิธีการของพิมรี่พายที่เขาแพ็คของให้เราดูเมื่อวานส่งส่งเป็นข้อความมาบอกว่าลูกค้าของกำลังจะมาถึงแล้ว แล้วก็ให้ดูวิธีการแพ็คของว่าถ้าไม่ใช่ของที่ของเรานะคะ ที่เราสั่งไปให้ติดต่อกับ call center ได้เลย แต่เอลิเซ่เห็นแล้วว่ามันเป็นของเราหมดเลย นะคะ สั่งหลายรายการมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวหาบิลก่อนดีกว่าจะได้มาคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะคะ ไม่มีกล่องสุ่มอะไรกับเขาหรอกค่ะ เอ้ยบิลอยู่ที่ไหน เอ๊ะ มันไม่มีบิลอ่ะเพื่อนๆ อ๋อ บิลอยู่ในโทรศัพท์ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอลิเซ่ดูบิล บิลเขาจะให้มาในโทรศัพท์นะคะ ส่งเป็นบิลมาให้เราแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามไปดู บิลกันอยู่ในข้อความ แป๊บนึง มีข้อความจากพิมรี่พายนะคะ บอกว่ามีบิลให้เราแล้วก็ให้เราดูวิดีโอในการจัดแพ็คสินค้า อีนี่ไม่กล้าไม่กล้ากดเข้าไปค่ะผวาไปตั้งแต่โดนแฮ็กข้อมูลแล้วค่ะ ก็คือกลัวหมดเลย ก็เลยนี่สองจิตสองใจเอ๊ะเข้าเข้าไปดีกว่า โอเค บิลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันเลยนะคะ มีผ้าพันคอ มีผ้าพันคอสองชิ้น พิมรี่พายแถมมานะคะ ก็ ซื้อสี่สิบกว่าบาทนะคะ รวมกันก็แปดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ซื้อไปอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆเห็นมันถูกดี ก็จิ้มจิ้มไปก่อนตอนนั้นเขาคิดว่าเดี๋ยวระบบมันคงจะดูดบ้างไม่ดูดบ้างนะคะ ก็จิ้มมา รอบนี้จิ้มได้หลายอย่างนิดนึง แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นแมวกวัก เออใจด้วยไม่ใช่แมวกวักเสือ ปีนี้ปีเสือนะคะเพื่อนๆเราพักตรุษจีนมาแต่ก็ยังวนเวียนกับปีเสือนะคะ นี่เจ็ดสิบแปดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ ปึ๊บแล้วหลังจากนั้นก็ เอเอลิเซ่สั่งแผ่นทองไป รอบแรกสั่งไปสามแผ่นแล้วนะคะ ใช้เองตอนแรกคิดว่าจะใช้ตัวเองจะใช้แค่ใบเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าใส่ทั้งโทรศัพท์ใส่ทั้งกระเป๋าตังก็สองอันเหลืออีกอันนึงไว้ให้หลานนะคะ ให้หลานไปเผื่อว่าจะได้ร่ำรวยเงินทองกับเขาบ้างไม่ขัดไม่สนนะคะ แล้วก็สั่งเพิ่มร้อยห้าสิบบาท เพิ่มมาอีกสองใบเฮงๆปังๆกันนะคะ ปีนี้ปีเสือนะคะเอลิเซ่พาเพื่อนๆปังๆกันนะคะ รับโชครับพรไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เอ่อชิ้นหนึ่งสองสามสามแล้ว แล้วก็เอลิเซ่นั้นแบบว่า ก็จริงๆถ้วยถ้วยไข่อย่างนี้ก็คือไม่ต้องซื้อเองก็ได้ค่ะผู้ปกครองจะซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าพอเห็นมันสวยก็เลยอยากได้ ตอนนั้นเอพิมรี่พายเขาโพสต์บอกว่าเขาไลฟ์เขาบอกว่าเออ คู่ละเท่าไหร่จำไม่ได้ละ ลดลงไปลดลงมาก็ถูกอีกถูกอีก เอลิเซ่ก็อดไม่ไหวก็เลยซื้อไปด้วย จำไม่ได้แล้วค่ะห้าชุดทั้งหมดเก้าห้าคู่ห้า ห้าคู่เก้าสิบห้าบาท ห้าคู่เก้าสิบห้าบาทเพื่อนๆคิดหน่อยค่ะเอลิเซ่จำไม่ได้แล้วตอนนั้นแคปไปอะไรยังไง นะคะว่าสวยดีค่ะเพื่อนๆไม่ได้ใช้เดี๋ยวให้พี่สาวเดี๋ยวที่บ้านก็มีอยู่แล้วก็สั่งไปอย่างนั้นเดี๋ยวโอ้โหแค่ดีมากเลยอ่ะ อืม ดีมากเลย โอ้สวยไหม สวยดี ไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะพิมรี่พายเลือกให้ค่ะ สวยดีเจ็ดนิ้วนะคะลายครามสวยงาม มีทั้งหมดห้าคู่ มันไม่ใช่ห้าคู่สิมันต้องเป็นเออ สาม ไม่เข้าใจว่าพิมรี่พายให้ยังไง เออ เขาเขียนมาบอกว่าห้า คละลายห้านะคะแล้วก็หนึ่งสองสามนะคะแล้วก็สี่ ห้า โอ้จะจะเอาให้ได้ค่ะเพื่อนๆจะให้เขาผิดให้ได้ห้านะคะ ตกไปแล้วเท่าไหร่ไม่รู้แต่ราคารวมห้าใบอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะจบไปกับสี่รายการหนึ่งสองสามสี่สี่รายการ รายการที่ห้าเป็นกิ๊บติดผมค่ะเพื่อนๆลูกสาวไม่มี ก็ซื้อเองใช้เองค่ะเยอะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกค่ะ กิ๊บติดผมหนึ่งแพ็คสิบสองชิ้นอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทสามสิบหกสตางค์นะคะเพื่อนๆเยอะอยู่เพราะติดผมกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเผื่อลูกเผื่อหลานมาจะได้แบ่งให้เขาใช้นะคะ โอเคชิ้นถัดไป ปลาร้าบ่องค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าบ่อง เดี๋ยวถ้าไปฝรั่งเศสจะซื้อปลาร้าบ่องไปสักโหล ไปแจกเพื่อนๆแล้วก็กินเองด้วย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูนี่แหละค่ะอร่อยสั่งต่อไม่อร่อยก็พอแค่นี้ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสกินแคร์ที่ ที่ได้มาพิมพ์พายให้อะไรฉันมาไม่รู้ ต้องดูก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อแล้วก็แต่ละยี่ห้อก็ราคาดีแต่ว่า เอ่อสุ่มอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทก็คือแล้วแต่นางว่านางจะให้อะไรเอลิเซ่นะคะ ได้อันนี้มาเพื่อนๆ Ultra Light Daily ยู วี Perfect นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวจะขึ้นราคาในในเว็บไซต์นะคะว่าราคาเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะที่สุ่มมา หนึ่งพัน บาทนี่เลย ถามว่าเคยใช้ไหมก็น่าจะไม่เคยนะคะเพื่อนๆ แต่อยากลองสุ่มด้วย อันหนึ่งก็ไม่รู้อะไรอ่ะ ว่าแกะไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ได้ละ มันก็คือ ยู วี Defresh Light มันเป็นกันแดดเพื่อนๆรู้ได้ไงว่าเอลิเซ่ต้องการกันแดดนี่ไงมันเป็นกันแดดด้วยแต่ว่าเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน ของดี ราคาในช็อปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเอลิเซ่สุ่มมาได้ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวจะไปเข้าไปดูในช็อปนะคะว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ เอ่อชิ้นถัดไปนะคะชิ้นถัดไปชิ้นถัดไปสั่งอะไรบ้างจำไม่ได้ดู cleansing mask cleansing mask นะคะ cleansing mask หน้า ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะคะ มาร์กหน้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ข้างในเป็นยังไงหรอ ต้องเปิดดู เป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ ชิ้นถัดมา อันนี้มันคือเดี๋ยวอ่านก่อน คือจำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆสั่งมาก็จำไม่ได้ไม่รู้สั่งอะไรไปบ้าง อันนี้มันคืออะไรหนอ มันเป็นเอ่อแป๊บนะคะเพื่อนๆ water cream เป็น ไม่รู้อะไรเพื่อนๆร้อยห้าสิบบาท เจ็ดมิลลิลิตร ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวไปอ่านให้ฟังนะคะเพื่อนๆว่ามันใช้ยังไงมันเป็นยังไงสรรพคุณเป็นยังไงเดี๋ยวเอลิเซ่จะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้ดูไปก่อน ร้อยห้าสิบบาท ชิ้นถัดมานางเอกของเรื่องนี้ ตัวนี้ Estee Lauder Estee Lauder Advanced นะคะ Complete สิบห้ากรัมนะคะราคาอยู่ที่ เอลิเซ่ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะเพื่อนๆ ไว้ทาใต้ตานะคะ เพราะว่า ถ้าเราอายุเยอะใต้ตาตรงนี้ก็จะเขียว แล้วก็น้ำใต้ตาถุงใต้ตาก็จะขึ้นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องการสกินแคร์ตัวดีๆหน่อยนั่นก็คือ Estee Lauder ตัวนี้เอลิเซ่จะต้องลองใช้แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ปีนี้รู้สึก YouTube ทำให้เอลิเซ่แก่ไปเยอะเลยนะคะ นอนไม่เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆ ตื่นมาก็ YouTube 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 หาเพื่อนๆ ไปหาเพื่อนๆทุกวันนะคะ นี่เลยใต้ตาดำหมดแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวบำรุงเสร็จแล้วสวยขึ้นยังไงนะคะ เดี๋ยวเอลิเซ่จะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราสวยขึ้นขนาดไหนหลังจากใช้ถุงใต้ตายุบหรือเปล่า ริ้วรอยลงไปหรือเปล่า ค่อยว่ากันอีกที โอเค หมดแล้วหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ รวมทั้งหมดเอลิเซ่สั่งไปเอ่อกี่รายการเนาะ ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบรายการค่ะ ค่าส่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะ รวมทั้งหมด สี่พันแปดร้อยเก้า บาทนะคะ เอลิเซ่สั่งไปนะคะ ตอนนั้นกดคิดว่าระบบไม่ดูดสุดท้ายระบบดูดหมดเลย แล้วก็ลงต้องสั่งต้องซื้อต้องโอนนะคะ เพราะนั้นเพื่อนพิมพ์จะโกรธเอาก็เลยต้องโอนนะคะ แต่ว่าผู้ปกครองกดไม่เป็นไรค่ะ นี่แอบก่อนอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราจะเก็บกล่องเก็บลังแอบไว้ในตู้เสื้อผ้า ไม่รู้แน่นอนค่ะ นี่เลยกล่องใหญ่ก็เริ่มเทิมต้องทำลายหลักฐานนะคะ ไม่งั้นผู้ปกครองเห็นแกจะแบบว่า แกก็ไม่เคยว่านะ แต่ว่า แต่เดี๋ยวเขาจะตกใจเอา ตกใจ เพื่อนพิมพ์สั่งรอบสี่แล้วเนี่ย สั่งรอบสี่ได้รอบสี่แล้ว สั่งเยอะแล้วด้วย ขอของแถมบ้างนะ เพื่อนพิมพ์เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เอลิเซ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์ของพวกนี้นะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆนั้นคงจะถูกใจในคลิปวิดีโอของเอลิเซ่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าตรุษจีนแน่นอนค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอเบรกนิดนึง มาเป็นรีวิวพิมรี่พาย เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันในคลิปตรุษจีนนะคะ เฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆ ลาไปก่อนค่ะ